โอเคเดี๋ยวพามาดูวิธีการ ถอดเปลี่ยนยางครับ ยามาฮ่าแกรนฟีลาโน่ ล้อหน้านะครับ เปลี่ยนยางนอกนะครับ แกรนฟีลาโน่ ล้อหน้าคันนี้มาด้วยเบอร์ 110/70 ขอบ 12 ครับ 110 70 12ที่ต้องทำแบบนี้ก็คือว่าเราต้องการให้ ยางมันตกขอบนะครับ บางคัน เดี๋ยว ถอด วาล์วกันกลับหัวเติมลมออกด้วยก็ได้นะ ในกรณีที่รถ ยางมันไม่รั่วเนี่ยลมมันจะอยู่ข้างด้านในเนี่ยเราต้องคลาย วาล์วกันกลับของหัวเติมลมออกด้วย มันจะได้บีบขอบลงได้ง่ายนะแต่ของคันนี้เนี่ย ลมมันหมดแล้วแหละ เราจะต้องทำการบีบให้มันลงขอบทั้งสองด้านนะยางลงขอบทั้งสองด้านเลย 110/70 ขอบ 12 ละ อันนี้คือขั้นตอนเช็ครั่วครับเช็ครั่ว มันจะชอบรั่วออกตามขอบนะ เราใช้การจุ่มน้ำดูว่ามันมีรอยรั่วหรือเปล่า แล้วก็สังเกตแถว หัวเติมลมของเราเนี่ยมันมีฟองอากาศออกไหม ถ้าไม่มีก็ผ่านได้เลยครับ